สวัสดีท่านชนุมชนท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจเกมเมอร์กับผมคุณพี่เดือดในนี่คือการขานโปกเมโปกมอน,นเจแปนแชมเป็นชิพ2024ครับก่อนอือ่นข,ข,ขอสุภาพบาปก่อน <c oughs> เเออมื่อสักครู่เนี่ยผมไปกอไ,ไปดูผิดนะครับผมไปดูคู่ซีเนียก่อนคู่จูเนียเออหน้าเขาหน้าเด็กไงน้องเด็กญี่ปุ่นเนี่ยหน้าเด็กมากนะครับผมไปดูคู่ซีเนียแต่ผมพลาดเป็นคู่จูเนียนะครับต้องขออภัยด้วย แต่ผมจะลงผมจะลงคู่จูเนียร์ก่อนนะผมจะลงคู่จูเนียร์ก่อนนะครับก็พรุ่งนี้ลงซีเนียร์ก็อย่าตกใจนะครับมันคือคู่ซีเนียร์นะมันไม่ใช่คู่จูเนียร์นะเพราะผมพูดพูดเป็นจูเนียร์ก็ขอใเข้าใจตรงกันนะครับว่ามันเป็นคู่ซีเนียร์นะครับอันนี้สิคู่จูเนียร์ของจริงหน้าละอ่อนแบบนี้นะครับระหว่างน้องฟูคุยยูไดเจอกับน้องเวสทีเดโอครับเป็นทีมซามาเซนต้ากับเจอกับทีมโคอาคาครับ ได้เห็นอะไรแตกๆแตกแล้วได้เห็นอะไรแตกต่างนิดนึงนะครับผมเบื่อแล้วนะพวกบัสเด็กอะไรอย่างงี้นะเจอแบบนี้บ้านนะครับรุ่นจูเนียนะสีหน้ามุ่งมั่นนะครับก็ซามาเซนต้าเนี่ยก็เป็นตัวที่บัฟได้เก่งมากนะครับก็มีท่าไอรอนดิฟเฟนซ์นบวกกับบอดดี้เพส แล้วก็มีพวกอะไรนะเอ่อไอรอนอะไรอะไรเมื่อกี้ผมพูดอะไรอ่ะโอเคอ่ะลองดูท่ากันนะนี่นะครับมีท่าต่อสู้นะครับก็น่าจะเป็นท่าบอดี้เพสนะครับแล้วก็มีท่าเหล็กผมคิดว่าเป็นผมจำชื่อท่าไม่ได้เป็นท่าเหล็กไอรอนอะไรสักอย่างเฮวิสแตรมเฮวิสแตรมใช่ไหมแล้วก็มีไวกาดหรือเปล่านะไวกาดนะครับ แล้วก็มีเป็นโปรเทคเหรครับแปลว่าไม่มีท่าไอรอนดีเฟเอนซใช่ไหมครับแบบนี้นะเอ่อเป้าเจียนนะครับก็มีไอซ์เคิลคลาชนะคิดว่านะครับแล้วก็มีซัคเกอร์พันช์มีโปรเทคแล้วก็มีอะไรอ่ะโค้ชคอมแบทหรออ่าเจสกระพือครับ,รบมูนบลลัสทันเดอร์เวฟหรอแล้วก็มีช,ชาร์ดบอลไหมแล้วก็อะไรฮะดาร์คเฮาส์ไอ้ผมมั่วแล้ว <c oughs> อ่านไม่ออก เออกรอเลียนดาครับมีวูดแฮมเมอร์ไฮฮอสทาวเวอร์กาซิก,กลายแล้วก็ยูเทิร์นเป็นริปเปอร์ฮะมีเป็นเฮอริเคนปะไม่ไม่อาจจะไม่ใช่เฮอริเคนแล้วเวทเทอร์บอลมีวายการนะครับมีเอ่อเทลวินแล้วมีโปรเจกต์ครับตัวสุดท้ายเป็นไฟเออร์กาล่านะครับก็จะมีน่าจะมีเฟนแฟรรี่วาร์ดนะครับที่เป็นท่าโจมตีมืดคู่เป้าคู่แล้วก็มีโอกาสติดชงงะงักด้วยนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจท่าบินอีกท่าหนึ่งแล้วก็มีโปรเจกต์นะครับส่วนทีมของน้องเวสทีเดโอเนี่ยจะมีไครออกานครับอาจจะมีเป็นวอเตอร์สเปามีอะไรอ่ะไม่ใช่บิสสันเนาะอาจจะเป็นไอซ์บีมนะครับแล้วก็มีท่าพลังจิตท่าหนึ่งผมไม่รู้คือท่าอะไรอาจจะเป็นท่าบัฟนะแล้วมีโปรเทคนะครับมีมโนไบร์้ด้วยนะครับมีเรดเรชพาวเดอร์นะครับมีสปอร์มีอะไรอ่ะ เพลนพัฟนะครับแล้วก็มีโปรเจคครับบูราโอสู่โจมต่อเนื่องนะก็ท่าเบสิกนะครับอ๋อตัวนี้มีโคชชิ่งนะครับมีโคชชิ่งนะครับบูราโอสตัวนี้ s t a r t i ิ g s t r i k ์นะอควาเจ t โคชชิ่งแล้วก็ยูเทิร์นนะครับก็ยันด้าครับก็จะมี w o แฮมเมอร์มีกา a ิ s y g l มี fake out นะครับแล้วก็มียูเทิร์นนะเกาโอคาเอ็นเนี่ยก็อาจจะมีเป็นแฟร์บริดจ์มี ไม่ทอนก็ก็ท่าพวกอะ k n o c f f นะครับมี fake o u นะแล้วก็อาจจะมีูัเปิ้งช็ t ต shot นะครับตัวสุดท้ายเป็นอิเล t r อะไรนะ electric e l e c อ r i c อะมันชื่ออะไรนะไอตัวไฟฟ้าครับ e l e c t r ิ c อะเออมันชื่ออะไรอะ legit electric ใช่ไหม legit e l e c t r ิ c อะไระประมาณเนี้ผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยก็จะมีเป็นตัวที่เร็วแรงนะครับมีเป็นโอ้ผมไม่รู้เลยอะ่ะมุฟฟูของตัวเนี้ยน่าจะมีโวลทสวิชไหมเดี๋ยวไม่ก็เป็นไวาชาร์ดเออไม่ทราบเลยครับอันนี้ขออภัยด้วยจริงๆคูเกอทันสเลตจะช่วยอะไรผมได้บ้าง ถึชาะได้รับกาื่ออะมรับก็ตามไต่ถ้ามีการต่อไะสค้แบบนถ้ก็จะเป็นการตลอสู้ที่มีความเสี่ยงมาะ นั่นไงว่าแล้วเชียวทับสับมาให้ผมเลยคามินาริอ่ะเกมเริ่มแล้วครับเกมแรกของรอบจูเนียไฟนอลนะครับระหว่างน้องฟุคุยูไดเจอกับน้องเวสทิเดโอครับส่งมาเป็นเกสการะพือคู่กับกอเรนด้าส่วนน้องเวสทิเดโอมาเป็นเออไม่ลอเออละเลจิเอเลคินะครับคู่กับกาโอคเอนครับ เกาเวนก็ ah booster e n เ r g y นะครับถามว่าบูสอะไรนะครับไม่แน hey> um> ่ใจนะครับแต่สปีดเนี่ยต้องบอกว่าถ้าไม่บูส s t s p นะครับเรจิเอรคิเนี่ยเร็วกว่าแน่นอนนะครับเร็วสุดในเกมแล้วตัวนี้นะแพ้อย่างเดียวนะแพ้ท่าพวก p r ร o ตี้นะครับเอออย่างนี้เทสักก็คือ โอ้ไม่มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบเลยครับเอาเฟคเอาไปก่อนครับที่กอร์เรนดาครับโอ้รีเฟกครับอืมแต่แกสกพืไม่ได้ตีเป็นกายภาพนะอ่ะทอนทอนไปที่เกากว่าเอ็นครับเก่ากวาเอ็นเฟคเอาไปแล้วนะตอนนี้กอร์เรนดาก็ชะงักนะครับโดนเฟคเอาไปเรียกว่าเซตเอาไปก่อนครับสำหรับเทิร์นแรกไม่ได้ตีอะไรจริงจังนะครับเออ กาวกินโดนท้อนนะครับก็จะมีเฉพาะท่าโจมตีอย่างแฟร์บริดจ์แล้วก็มีเป็น็อกออฟนะผมว่านะครับไอจีเอคเนี่ยมีท่าโจมตีไฟฟ้าที่แรงนะครับน่าจะตีเกสับคพื้นได้นะโว้ตสวิชครับเปลี่ยนตัวกลับไปนะครับอ๋อคำวินารีคือโว้ตสวิชใช่ไหมก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับแกสับคพือรับไปได้อยู่นะครับ และส่งมาเป็นโมโนไบรูุครับโมโนไบรลุโอเทนเน่วเวฟครับแค่จากพื้นตัวนี้ก่อกวนไปที่เกากระเอ็นอย่างหนักเลยฮะทั้ทงท้อนและเทนเน่เวฟด้วยและยูเทิร์นถึกอยู่ครับกะโมโนเบรู้ครับเปลี่ยนตัวกลับไปฮะเอาเจียนไหม เป่าเจียนหรือซามาเซาลงมาเลยส่งมาเป็นเป่าเจียนนะเปาเจียนก็จะมีไอซิเคลชนะหรือไม่ก็เอาน็อกออฟครับอาจจะเป็นโฟกัสแซชนะส่วนใหญ่โอเคครับเป่าเจียนมีไอซิเคิลแคชที่เล็งตีไปได้ที่ อมอโนบายรู้นะแต่ว่าเขามีรีเฟกต์อยู่นะครับก็อาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับส่งตัวกายภาพลงมาแบบนี้เกากรเอนเนี่ยสามารถโดนโคชคอมแบทได้เหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกถ้ามีรีเฟกต์ก็น่าจะกันได้อยู่นะเกสากพื้นเนี่ยดูจะมีท่าอย่างมูนบลาสแล้วก็มีชารโรบลนะผมคิดว่า <S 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 ใช่ไหมเอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่เขาทอนนี่นาเปลี่ยนตัวออกไปครับเกากรเอ็นส um> ่งมาเป็นไคลกาครับไคลกาก็มีอาลิต uh> uh uh> uh> uh ี้ด uh> uh ิโซนะครับฝนตกครับมีเปลี่ยนเทอล่าครับเปลี่ยนใครครับเนี่ยเป้าเจียนหรือเปล่า เขาเจียนเป็นเทอรล่ามืดผีนะเทอรล่าผีแบบนี้ก็จากการต่อสู้ได้นะครับต่อสู้คูณสี่มอนบารลุโปรเทคไว้ก่อนอ๋อมีคนตีไปที่มโนบายลุครับโอ้อันนี้คืออะไรนะ เซกเกตซอสครับขออภัยไม่ใช่โคสชคอมแบทนะครับเซกเกตซอสนะฮะรับไปได้สบายๆเลยคาก้าถึกมากนะครับโโอ้หถึกแบบนี้มีตัวไหนเก็บได้บ้างมีกอเรนดลานะกอเรนดลาที่เป็นประเภทพืชนะครับประเภทหญ้าขออภัยสมาเซนต้าเองเนี่ยก็ไม่ได้ได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับมีเทอร่าหญ้าอยู่ด้วยนะ ต่เปลี่ยนเทอร่าผีให้เบลเจียนไปแล้วนะครับเปลี่ยนมโนบายลูกออกครับส่งมาเป็นเกากาเอ็นอีกครั้งก็เนิร์ฟดาเมจไปได้ครับเบาเจียนโดนเนิร์ฟอีกแล้วมีทั้งรีเฟล็กนะครับอ่าทันเดอร์เวฟครับเกราะปืนตัวนี้สายสายก่อกวนต้องลุ้นทันเดอร์เวฟแล้วลุ้นชากันด้วยนะครับ ไอซิงเิลแคลชไปที่ตำแหน่งของเกาโกเอ็นครับไม่เจ็บเท่าไหร่ครับเอาคลิตที่เขาฮิตด้วยว,ว่าแรงอยู่โอ้คาไม้ครับไคก้าตนนัวนี้ลงถึกมาเน้นบัฟไงฮะโอ้น่ากลัวครับนา่นากลัวอย่างงี้ต้องลุ้นเอาอย่างเดียวเลยครับสำหร,รับน้องฟูคุยยูไดต้องเน้นเขาติดชานะฮะติดอัมพาตไม่ได้ตีอะไรประมาณนี้นะ ส่วนทีเขาเองเนี่ยก็โอ้เอาไคโว่าไคลก้าลงยากอยู่นะครับมีรีเฟกกลางอยู่แต่ข้อดีก็คือถ้ารีเฟกหมดเนี่ยก็ยังได้ยังพอได้ลุ้นนะครับและทอนไปที่กาโอการเอนอีกครั้งหนึ่งไม่ใช้พัตติ้งช็อตนะครับไอเทคเขาลชโอ้โหเบามากเลยครับแคลกกามถึกมากเอาออริจินเพาส์โอ้ยแรง เก็บได้เลยครับผมนึกว่าวอเตอร์สปาไม่ใช่ครับเป็นออริจินเพาส์แล้วเก็บเป๊อกเจมไปเลยครับโอ้ เอาอย่างไงดีครับแคลกาถึกมากแล้วได้คารมายหนึ่งครั้งบวกหนึ่งโอ้กาซิเทเลนหมดแล้วนะครับอย่างนี้กคเดนดาจะลงมาหรือยังครับรีเฟกไม่แน่ใจเหลือกี่เทิร์นนะมาแล้วครับโคเดนดาตัวความหวังเออไปเปิดการซิเทเลนให้เขาด้วยนะครับแคลกานี่ถึกแล้วแล้วบวกขึิ่มมาเรื่อยๆเลย คาลกาเมื่อสักครู่ที่ถือเป็นเลฟโซเวอร์ป่ะครับใช่ไหมของกินเหลือนี่คาลกาสามารถตีได้เลยนะครับไอซ์บีมนะครับไปที่เกลียดันดาได้นะไม่มีอะไรจะต่อต้านได้นะครับมีอย่างเดียวที่จะต่อต้านเขาได้ก็คืออัมพาตเนี่ยแหละครับเปลี่ยนคาลกาเอ็นออกครับ ส่งมาเป็นมอนอไบรุอีกครั้งหนึ่งมอนอไบรุเนี่ยมีสปอร์กดดันได้นะครับเป็นเทอร่าบ้างครับไคลอก้าหรือเปล่าเป็นไคลอก้าเป็นเทอรล่าย่าครับจะคือหลบหลบกอยเลนด้าด้วยนะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเป็นย่าแล้วเนี่ยโอ้ไม่ต้องกลัวเรื่องเป้าเจียนด้วยนะครับ โอ้ท่าอะไรครับเน,นาาี่ยโอ้เอยนนายูเทิร์นเอาเขาไม่ได้ให้ตีประเภทหญ้าไปเขายูเทิร์นโดนหญ้าเนี่ยโอ้โหเสียหายเลยครับประเภทมันแรงแล้วแรงมากนะครึ่งหลอดโอ้ได้เปรียดอยู่ดีๆครับโดนเลย สุดท้ายเป็นซามาเซนต้าครับลงมาด้วยไดบับดิฟเฟนส์สด,ด้วยอบลิตี้ดอนสเลชชิลโอน้องคิเดโอได้เปลี่ยนอยู่ดีๆเับเปลียป่นยเนเทอร่าทีเกมเปลี่ยนเลยครับคือตั้งใจเปลี่ยนบบมามารับพวกแบบท่าการิซีกลายหรือหรือแทมเมอร์อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาอยู่เทอร์เนี่ยฮะพรีดิกซ้อนพรีดิกครับ หรือฟุกก็ไม่แน่ใจนะครับเราไม่อาจทราบได้และสุดท้ายเป็นเอเรจิเลคิฮะโอ้ทันเดอร์ไม่พอโอ้โหยกหมัดเลยครับเอ้าแต่ว่าติดช้าบอดี้เพรสอุ้ยโฟกัสแสเลยทรอนครับโอ้ไไ่รู้ มีแค่พลเล่นพัฟท่าตีท่าเดียวเท่านั้นและ่าจะเลือกสปอร์ไปที่ใครสักคนนึงแต่ว่าไม่สำเร็จครับโดนทอนโอ้แคสกับพือตัวนี้สป,ปอร์ตปวดจริงๆฮนะแล้วยืนในสนามได้นานด้วยนะไม่มีใครเก็บเลยนะเพราะว่าไม่มีใครกลัวมูลบลาสไงก็ปล่อยเขายืนไปเรื่อยๆนะะแล้วเป็นเรื่องเลย คอยป่วนคอยท้อนทันด์เดวส์เนี่ยเอาเรื่องอยู่นะซามาชินตาเลยสบายเลยครับอ้าวยอมไปก่อนเลยครับเกมแรกสำหรับน้องฮิดเดโอครับน้องฟุกคุยดัอายุใดนำไปก่อน1นต่อศเกมครับซามาชินตายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะลงมาแค่บอดี้เพลสเองครับไคล์โาเนี่ยเปลี่ยนเทอรล่าจังหวะนั้นสำคัญเลยฮะเปลี่ยนเป็นเทอรล่าย่า แล้โดนยูเทิร์นพ,พอดีเลยเนี่ยโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นผมอยากเห็นไฟเยอร์นะไกล,ล่าไฟยอร์นะครับแต่ว่าคงจะไม่ได้เห็นในเกมนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีพวกบัตเด็กอะไรอย่างนี้นะเขาเตรียมมา,มาเจอบัตเด็กแหละแต่ว่าไม่จำเป็นนะสำหรับทีมแคลก้าโอเคต้องใจเย็นนะครับน้องฮิเดโอครับมาดีแล้วนะ ไรโอกาเนี่ยจริงๆไม่น่าเลยครับเปลี่ยนเทอรล่าแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าเขาไม่เปลี่ยนแล้วโดนูแฮมเมอร์เนี่ยก็โดนเ o โอ,อาจจะโดนเคเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้ครับจริงๆมีโปรเทคอยู่นะครับถ้าโปรเทคดูเชิง mm ก่อนก็อาจจะเป็นเรืはは <wh <wh ่องที่ดีแต่ก like ็ต้องมาหนักใจในเทิร์นถัดไปอยู่ดีนะครับว่าเขาจะเลือกตีเป็นยูเทิร์นหรือว่าบูเทมเมอร์ต่อนะครับ ไม่มีตัวคุมสปีดเลยนะครับสำหรับทีมของน้องยิเดโอนะครับแล้วโดนเครืกัดพื้นเนี่ยทันทวีันเวฟทันเวฟไปเรื่อยๆนะครับก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับช้ากว่าตลอดเลยนะ แล้วกกาเอ็นก็ไม you know. like like uh, mm ่สามารถใช้ c y เคิ i um n t i m ิมิเตได้อย่างที่อยากได้นะครับเพราะว่าโดนท้อนไปเรื่อยๆเลยนะครับพาร์ติงช็อตก็ใช้ไม่ได้นะครับออกจากสนามไม่ได้เหมือนกันก็ต้องเปลี่ยนตัวแล้วมันเสียเทินนะครับอ่ะเกม2มาครับน้องกิเดโอต้องแก้เกมนะครับส่งมาเป็นครโอคาคู่กับอุราโอครับเน้นตีเลยผมว่ารอบเนี้ยแล้วส่งมาเป็นกีตรกระพือคู่กับกอเดนดา เสี่ยงเหมือนกัน,นครับเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าอูราโอสเองก็แพ้ญ้านะครับไฮโอ้าก็แพ้ญ้าเหมือนกันนะแต่กัสซี่กลายไม่น่าจะ k คได้นะครับในเทินเดียวแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเล็งไปที่กระสกับพื้นนี่นะครับตัวป่วนรุมรุมตีรกระสกรพืในเกมในเทินแรกไปเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์นะ Searching Strike e a r c h i n g s ing, แล้วก็ Origin Origin p u s e อะไรเงี้งยตีๆไปเลยนะครับน่าจะ KO เกษตรพือได้อยู่นะ <S <S ในฝนด้วยนะครับแรงนะเอาเปลี่ยนออกครับบูราโอสผมก็ตีกองลบแล้วแต่น้องบอกยังก่อนพี่ส่งมาเป็นโมโนไบรูลครับ p r เ t e c ครับขอดูเชิงบ้างครับเมื่อกี้ใจร้อนไปหน่อยขอใจเย็นลงนิดนึงกาซิกลายไปที่โมโนไบรูลรับได้ครับตำแหน่งนี้ เยเกสักรพื้นทำอะไรสักอย่างไปที่ไคโอก้าครับติดโปรเทคครับเกสักรพื้นเนี่ยก็ยังมีสปอร์นะสปอร์ไปที่เอ่อหมายถึงว่าโมโนรไบรล์ขอภัยครับโมโนดไบรล์เนี่ยมีสปอร์ครับตีไปเอ่อสปอร์ไปที่เกสากพื้ก็ได้อยู่นะ หรือจะเรชฟลาเดอร์อดึงดึงมาที่ตัวเองก่อนก็ได้ครับแล้วก็ไอซ์รีมไปที่ตำแหน่งของกอลดนดาอะไรอย่างเงี้ย<า>เอาเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเวนเทล,ล่าย่า,ลลา,ยาโอ้โหน้องมันอ่านใจผมออกแบบว่ารู้ว่าจะโดนสปอร์แน่ๆนะครับเปลี่ยนหลบก่อนเลยนะครับเทล,ลา่า่าฮะเเปลี่ยนเหมือนกันครับเี่นใครครับเนี่ยเผ่นครโอ้าอีกแล้วเหรอเผ่นไครโอ้าอีกแล้ว ผมก็กลัวโดนยูเทิร์นแล้วเปล่าเนี่ยแต่ว่าเลดพาวเดอร์ได้นะครับเลดพาวเดอร์ดึงดึงดึงยูเทิร์นได้นะปลอดภัยไว้ก่อนนะการที่กลายครับอืโอเคฮันเดอร์เวฟครับอืติดชาอยู่ดีนะถึงแม้จะเป็นประเภทหญ้าแต่ก็ติดชาได้นะน้อง ไอซ์บีมครับเดียบร้อยหรือเปล่าอุ้ยยังไม่พอยังไม่ได้บัฟครับและพอเล่นพัฟปิดได้ไหมปิดได้โอ้โหถือว่าเครดิกได้สวยงามครับแผนเกมนี้สำเร็จครับรวมตีเก็บคอเรน่ดไปได้ครับก็ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกแล้วสำหรับไคโอกานะอาจจะมีเป้าเจียนนะครับถูกติดนิดหน่อยนะมีไอซิเคิลคลาสชและมาจริงครับเป้าเจียนเร็วนะ อาเบริตี้ซอร์สออฟรูนนะครับออร่าลดดีเฟนส์ฝั่งของข้ามทั้งสนามนะครับไม่ใช่การของข้ามด้วยทั้งสนามนะฝั่งตัวเองก็ลดนะโอเค,โอเคโมโนไวรุตอนนี้สปอร์ไปที่เปาเจียนได้แต่ว่าเปาเจียนคงจะไม่รอนะครับโปรเทคก่อนอเปาเจียนนายตีเลยนะครับออซิเคิลคลาส เอ้ามีคนตีไปที่มโนไวรู้ครับติดโพตเทคไอที่เขาแคลชรู้เรียบร้อยเลยโอ้ยลำบากเนี่ยครับรีบเปลี่ยนเทอร่าแต่ว่าข้างหลังเขาพร้อมมีตัวพร้อมมาตีอยู่ครับโอ้น้องฮิเดโอเทอร่าเป็นพิษอีกแล้วครับแบบนี้ อย่างไม่จบครับส่งมาเป็นูราโอสูราโอสเนี่ยมีโคชคอมแบทนะครับเอ้าไม่มีครับตัวนี้มีแค่โคชชิ่งไม่มีท่าโจมตีต่อสู้เลยโอ้มีแค่ยูเทิร์นมีชติงสไตรค์แล้วก็มีอควาเจ็ตครับเดชพาวเดอร์ครับดึงนาเมตไ้ก่อนนะครับสำหรับมอนอเบลุ มูนบลาสเอาแล้วเขาใช้เป็นเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่โดนเลรดพาวเดอร์อะป็เพย์ยางไงไเพย์ยาไม่มีผลนะครับเลพาวเดอร์แลม้<ป>แลมูน<ป>และมูนบลาสเก็บไปเลยครับและอัศจิคย์แคลชอู้ไม่พอแต่ก็มากพอให้เหลือเลือดสีแดงและโอกาสในกนนารชนะของ non น้องฮีไดโอเด่นลิฟตีลงไปเรื่อยๆฮะตัวสุดท้ายเป็นเรจิอิเลคิครับผมจะออกเสียงลื่นเมื่อไหร่ครับตัวนี้โอ้ยลำบากเลยครับ มี thunder มี world switch มี reflect นะครับแล้วก็มีเทอร์ลับลาส s นะ thunder ไปที่โอไม่พอครับเป้าเจียนยังเอาติดชาด้วยโอ้โหมีดวงนะติดชาไหมครับท่านี้คือท่าอะไรครับเนี่ยผมไม่ไม่รู้จักเลยไป็นทาโจมตีท่ามือนะแล้ว ko มัดูไปดูไปเลยครับชาไหม ชาอูวโชคเดียงดีอยู่ครับเกิฑ์ถัดไปยังไงดีเกสากะคพือเกษากะบพือมีมูลบลาสนะครับมูลบลาสได้แล้วก็มีท่ามืนมาสักครู่นี้นะครับไอท่าผีนะขออภัยยอมเลยเหรอเอาเ่าไม่ใช่ยอมติดชาอีกแล้วครับเคาเทียนแต่ว่ามูลบลาส อู๋ย,ยังไม่ยังไม่ไหวอยู่เอ,เอาเมื่อกี้เขาตีฮันเดอร์ไปไม่โดนดีฮะใช่ไหมโอ้อะไรครับเนี่ยฮันเดอร์ไม่โดนอีกแล้วแล้วมูนบาสฟิดไปเลยครับแบบนี้โอ้น้องเล่และน้องเล่เล,เลยครับฮันเดอร์ไม่โดนสองรอบแบบนี้มันหมายความว่าไงดวงคนเรามันจะคืออะไรกันและแชมเปี้ยนรอบจูเนียเป็นของน้องฟุคุยยูได โอ้โหไม่ยากไม่เย็นแต่ว่ามีลุ้นเหมือนกันครับอืมขอขอพาไปที่น้องฮิโตนิดนึงครับอืมยังคอนอยู่น้องคนนิ่งจริงครับถึงแม้จะเป็นผู้แพ้แต่ไม่เป็นไรครับทำได้ดีมากแล้วโอเคก็ถือเป็นเกมที่สนุกพอมาหนึ่งเลยนะถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้แก้เกมกันเท่าไหร่ครับเรียกว,ว่าเล่นเกมคล้ายๆเดิมเลยแต่ว่า เออก็โอเคครับผมอยากเห็นซามเซนต้ามากกว่านี้นิดนึงแต่ว่าไม่ได้เห็นนะเพราะว่าแค่จากอพือเนี่ยปวนจริงๆครับรวมถึงเป้าเจียนนี่ก็แรงใช้ได้เลยนะแต่ใครเอก้าหนะครับที่เป็นตัวหลักครับเร่ก็เป็นดาเมจตัวเดียวของทีมเลยก็ว่าได้นะตัวอื่นเนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะครับโดนเก็บไปีีะตัว2ตัวนะ มาบิิโอ้เอ็มพีตัวนี้ไอเอ็มพีเกมนี้ผมยกให้เกษตรกรพือเลยครับหัวหนจริงๆแล้วมีดาเมจด้วยนะมูลบราสเขาก็แรงอยู่นะครับก็กอบกวนพวกอูราโอไซได้พอสมควรนะมอนอไบรูลเนี่ยก็พอเปลี่ยนเธอล่าย่านนะครับสำหรับเกษตรกรพือเนี่ยเรียกว่าเป็นหมันนะครับทำอะไรไม่ได้เลยและนี่คือโฉมหน้าของน้องฟุกุยูไดครับแชมเปี้ยนรอบจูเนียร์นะรุ่นจูเนียร์ โอเคทำได้ครับผมทำได้ครับโอเค,อ,เคอันนี้ก็เป็นพี่พีเรนมาสเตอร์นะมาตั้งเชียร์กันด้วยครับโอเควันนี้ก็จบกันไปสำหรับซีรีส์โปเกมอนเจแปนแชมเปี้ยนชิพ2องพันยี่นะครับซีรีส์ถัดไปผมจะเอาของประเทศไหนมา,มาก็รอติดตามดูนะผมแต่ผมคิดว่าผมอาจจะลงน้อยลงนะครับผมคิดว่าจะลงเป็นเฉพาะ,ะสุกเสา อาจจะเปลี่ยนเวลาลงเนีนะครับอาจจะเปลี่ยนเวลาลงเป็นสักหกโมงนะครับแล้วลงสุกเสาร์นะครับสุกเสาร์อาทิตย์ดีไหมเดี๋ยวผมลองโพสลงไปในคอมมูนิตี้แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจสะดวกก็รบกวนมาเมนต์บอกผมด้วยนะผมควรจะลงเวลาไหนดีนะเพราะผมรู้สึกว่าสเตตเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนว่าวันธรรมดาเนี่ยคนดูน้อยนะครับคนดูเยอะเนี่ยวันสุกเสาร์นะครับหรือว่าเวลาลงคลิปวิดีโอของผมมันดึกเกินไปก็ไม่แน่ใจนะ จะลองปรับเวลาดูแล้วกันนะครับว่าจะลงเวลาช่วงไหนดีนะสำหรับซีรีส์หน้านะครับก็ขอบคุณที่ติดตามลงมาถึงซีรีส์จบซีรีส์ที่3นะครับตั้งแต่อิตาลีนะนอตอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับผมคิดว่าผมควรจะต้องกระจายคอนเทนต์นะครับเพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างเงียบนะครับจนกว่าจะมีการแข่งขันน่าจะเป็นที่เวิลด์ใช่ไหมฮานุฮะโคนาลูลูมันชื่อมืองาอะไรนะไอรูลูนะครับ นั่นแหละครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ซีรีส์หน้านะครับผมขอบคุณที่ติดตามมาจนจบซีรีส์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ